สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ มานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ มีทั้งหมด ห้า แปลงครับ แปลงที่ หนึ่ง แปลงที่ สอง แปลงที่ สาม แปลงที่ สี่ แปลงที่ ห้า นะครับ ทั้งหมด ห้า แปลงราคาถูกๆครับ ผมสนใจก็มารับชมรับฟังที่ดินแปลงนี้กันต่อเลยครับ แมนจะบินโดรนให้ดูบรรยากาศรอบๆของที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับ ว่ารอบๆจะลักษณะเหมือนวิวภูเขาสวยมากๆครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นต้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ลงจากถนนสี่เลนเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวแมนพาไปรับชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก่อนดีกว่าครับ เริ่มต้นการเดินทางเลย แมนจะพาท่านผู้ชมมารับชมสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ห่างจากบริเวณที่ดินของเราเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ระยะทางเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีก็ถึงครับ เดินทางมาก็จะเจอตลาดนัดตลาดสดหนองสวงครับ มีทั้งเซเว่น ร้านวิทโก้ ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายยา แล้วก็ร้านต่างๆอีกมากมายครับ จะเป็นร้านแม็ก ร้านอาหาร ร้านยาง หรือว่าจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยครับ เดี๋ยวแมนพาเดินทางไปชมที่ดินแปลงนี้กันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงทางเข้าหมู่บ้านบ้านวังแล้วครับ จะลงจากถนนสี่เลนเมื่อสักครู่เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ เราก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ที่ดินแปลงนี้ตอนนี้จะอยู่เบื้องหน้าของท่านแล้วครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังแมนอธิบายกันต่อเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number สองร้อยแปดสิบห้า ครับผมขายที่ดินสวยๆ ราคาเริ่มต้นแปลงละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ ใกล้ถนนสี่เลน ห้าร้อย เมตร ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนัดตลาดสดครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงทุกแปลงครับ แบ่งออกมาทั้งหมดเป็น ห้า แปลงครับผม ที่ดินแปลงนี้มีความเจริญในอนาคตครับผม ทำเลดีแล้วก็เป็นต้นทางเข้าหมู่บ้านลงจากถนนสี่เลนแค่นิดเดียวเองครับ ใกล้ร้านสะดวกซื้อใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้ปั๊มน้ำมันต่างๆครับ ตลาดนัดตลาดสดก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับผม ขับรถเพียงแค่ ห้า นาทีก็ถึงครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่สำหรับปลูกบ้านหรือว่าจะสร้างบ้านสวนซื้อเก็บไว้ในอนาคตได้ครับ วิวบรรยากาศเหมือนอยู่บนเขาเลยนะครับผมสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมเริ่มดูที่ดินแปลงนี้จากแปลงที่หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ตรงบริเวณเสาที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีหมายเลขอยู่นะครับ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม สำหรับแปลง เอ็ม หนึ่ง ครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ขายในราคา สองแสน บาทครับ แปลงนี้จะติดถนนทั้งสามด้านนะครับ ติดถนนคอนกรีตหนึ่งด้าน แล้วก็จะเป็นถนนลูกรังสองด้านครับ ถนนคอนกรีตจะกว้าง แปด เมตรนะครับ ส่วนถนนลูกรังจะกว้าง หก เมตรครับผม รับชมบรรยากาศด้านบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่าครับ สำหรับแปลงที่หนึ่งครับ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะครับ ติดถนนทั้งสามด้านเลย สามารถมาสร้างบ้านอยู่ได้ครับ จะหันหน้าออกมาทางถนนคอนกรีต หรือว่าจะหันหน้าออกไปทางถนนลูกรัง หรือว่าจะทำการค้าการขายก็เปิดทางทั้งสองด้านหรือสามด้าน อันนี้ก็อยู่ที่ท่านเลยครับ สำหรับแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองครับ เป็นต้นทางเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านจะใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรออกไปตลาดนัดตลาดสดครับ แปลงนี้สามารถมาเปิดร้านค้าร้านขายของได้ครับผมในอนาคตนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกๆ ทำเลดีๆครับผมเนื้อที่พอประมาณที่ท่านต้องการครับ ห้าแปลงนี้ตอบโจทย์ท่านมากๆเลยครับ ราคาถูกด้วยแล้วก็ที่ดินสวยน่าสนใจทำเลดีมากๆครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปรับชมบรรยากาศแปลงที่สองกันต่อเลยครับ แปลงที่สองจะต่อจากแปลงที่หนึ่งเลยครับ หมายเลขแปลงจะอยู่ตรงบริเวณเสาที่ปักคู่กับหลักหมุดไว้เลยครับ รูปลักษณะของแปลง เอ็ม สอง ครับ แปลง เอ็ม สอง เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวาครับ ขายในราคา สองแสน บาทยกแปลงครับผม แปลงนี้จะติดถนนสองด้านครับ ติดถนนคอนกรีตและถนนลูกรังครับ แปลงนี้ลักษณะเหมือนแปลงที่หนึ่งเลยครับ สามารถมาเปิดร้านค้าร้านขายของได้ครับ แปลงติดถนนคอนกรีตจะมีสองแปลงนะครับ แปลง เอ็ม หนึ่ง และแปลง เอ็ม สอง ครับ ราคาเท่ากันครับ สองแสน บาท เจ้าของที่ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดเลยครับ ถ้าหากท่านใดสนใจรีบมาจับมาจองได้ครับ รับชมแปลงที่สองกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแมนจะพาไปชมแปลงที่สามกันต่อเลยครับ สำหรับแปลง เอ็ม สาม ครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางวาครับ ขาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยนะครับ สำหรับแปลงที่สาม ติดถนนหนึ่งด้านครับผม ด้านหน้าที่ติดถนนกว้างถึง ยี่สิบสี่ เมตรกันเลยทีเดียวครับ แปลงนี้ก็จะเหมาะสร้างบ้านสวนไว้สำหรับพักผ่อนผ่อนคลายยามเกษียณนะครับ หรือว่าจะซื้อไว้เก็บไว้ให้บุตรหลานลูกหลานก็ได้ครับ หรือว่าอนาคตก็เหมาะที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยเช่นกันครับ ถนนลูกรังจะกว้าง หก เมตรนะครับ ถนนเว้นเป็นทางสาธารณะไว้ หก เมตรครับ สำหรับที่ดินที่แบ่งขายแปลงนี้ครับผมที่ดินแปลงนี้จะราคาถูกมากๆครับ เพราะอยู่ในสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อยู่ในแหล่งความเจริญครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก ครับผม แล้วก็จะใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองเพียงแค่ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ สามารถขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก ได้เลยครับ ถ้าเขาสร้างเสร็จแล้วให้เปิดใช้นะครับ ก็จะมาลงบนถนนหมายเลข สองศูนย์หกแปด ครับ ตรงบริเวณถนนสี่เลนที่จะเข้ามาที่ดินแปลงนี้เลยครับ ห่างจากที่ดินของเราเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางจะสะดวกสบายมากๆครับ รับชมแปลง เอ็ม สาม กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแมนจะพาไปชมแปลง เอ็ม สี่ กันต่อเลยครับ สำหรับรูปลักษณะของแปลง เอ็ม สี่ ครับ รูปลักษณะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยๆกันเลยครับ แปลง เอ็ม สี่ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางวา ขาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม แปลง เอ็ม สี่ ลักษณะเหมือนแปลง เอ็ม สาม เลยครับ เหมาะที่สำหรับสร้างบ้านสวนนะครับ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ให้บุตรหลานครับ หรือว่าจะซื้อไว้ปลูกบ้านในอนาคตได้ครับ และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ การเดินทางเข้าตัวเมืองโคราชก็จะสะดวกสบายมากๆครับ การเดินทางเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเท่านั้นครับ สำหรับท่านใดครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ เดินทางตามถนนมิตรภาพเส้นเก่าครับผม ต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงครับ แต่ถ้ามอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เปิดใช้งานครับ ระยะทางหรือว่าการเดินทางนะครับ ก็จะร่นระยะลงมาครับผม ระยะการเดินทางแมนว่าน่าจะเหลือประมาณเพียงแค่ สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับว่าการเดินทางในอนาคตจะสะดวกสบายมากๆเลยครับผม การเดินทางก็จะไปมากับได้อย่างสบายๆครับ เดี๋ยวรับชมที่ดินแปลง เอ็ม สี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับชมที่ดินแปลง เอ็ม ห้า กันต่อเลยครับ สำหรับทางเข้าของที่ดินแปลง เอ็ม ห้า นะครับ จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าที่ดินแปลง เอ็ม ห้า เลยครับ ที่ดินแปลง เอ็ม ห้า เป็นที่ดินสุดซอยนะครับ สามารถเลี้ยวเข้าบ้านได้เลยครับ สำหรับลักษณะที่ดินแปลง เอ็ม ห้า ครับ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเหมือนกันครับผม ที่ดินแปลง เอ็ม ห้า ครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวาครับ เป็นที่ดินที่เนื้อที่มากกว่าที่ดินแปลงอื่นๆครับ แต่ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับแปลงที่สามและแปลงที่สี่เลยครับ และสำหรับตอนนี้แมนก็ได้อธิบายรายละเอียดที่ดินทั้งห้าแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจที่ดินทั้งห้าแปลงนี้ครับ หรือสนใจบางแปลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรง ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แมนด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมครับ หรืออยากชมเอกสารนะครับ ผมก็สามารถแอดไลน์แมนแล้วก็มาขอเอกสารรูปภาพเพิ่มเติมแมนได้ครับ หรือว่าจะขอ location นะครับ หรือว่าถ้าหากท่านใดที่อยากนัดมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถนัดวันเวลาแมนได้เลยครับ เดี๋ยวแมนจะได้พามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดครับผมที่ชมคลิปวิดีโอแมนอยู่ครับ แมนฝากกดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยครับ แล้วก็สามารถกดติดตามแมนได้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนแล้วก็ แมนจะได้หาที่ดินสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมแล้วก็ได้เลือกซื้อกันอีกครับผมแมนฝากกดไลค์ให้แมนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ